สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง BBB พารวย channel นะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเจาะแนวทางของวันที่ ยี่สิบ นะคะ เรามาดูผลที่ออกกันก่อนนะคะว่าเข้าหรือเปล่านะ และตัวที่บีวางให้นะคะจะเข้าหรือไม่เนาะ มาชมกันเลยจ้า แนวทางสูตรเลขวินนะคะของวันที่ สิบเก้า นะ บีวางให้นะคะสาม สี่ ห้า เจ็ด แปด นะคะ บีก็เน้น สาม ห้า สาม เจ็ด ห้า สี่ และ แปด เจ็ด นะคะ ผลที่ออกนะคะของแนวทางฮานอยพิเศษนะ สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม นะคะ ของเรานะคะก็แตก สาม แปด แปด สาม ที่แนวทางฮานอยพิเศษเนาะของสูตรเลขวินนะคะ ของเราก็เจาะแตกไปที่ สามแปด เนาะ ยังไงใครที่ตามนะคะ บีก็ดีใจด้วยนะ ต่อไปนะคะ ผลที่ออกฮานอยปกตินะคะ ห้า เจ็ด สอง สอง สาม นะคะ ของเรานะคะ ฮานอยปกติเราหลุดนะคะสำหรับสูตรเลขวินเนาะ ผลที่ออกนะคะของแนวทางฮานอย วี ไอ พี เก้า สอง หนึ่ง ห้า ห้า นะคะ ของเรานะคะก็ไม่เข้าอีกนะคะสำหรับสูตรเลขวินนะคะ วันนี้ของเราแต่แค่แนวทางฮานอยพิเศษเท่านั้นนะคะ ยังไงเราไปตามกันต่อที่ตัวเจาะวิ่งรูดแนวทางฮานอยพิเศษเลยค่ะว่าเข้าหรือเปล่านะคะ แนวทางฮานอยพิเศษนะคะ B ให้วิ่งรูด B ให้เน้นสองและให้รองเก้านะคะ ผลที่ออก สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม นะคะ ของเรานะคะ แนวทางฮานอยพิเศษสูตรวิ่งรูดเจาะนะคะ ของเราหลุดนะวันนี้เนาะ ถ้าเลขหลุด B ต้องขออภัยด้วยนะคะ ยังไงเราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติกันเลยจ้าว่าเข้าหรือเปล่านะคะ แนวทางฮานอยปกติของวันที่ สิบเก้า นะคะ B ให้วิ่งรูด B ให้เน้นสามและให้รองห้านะคะ ผลที่ออกนะ ห้า เจ็ด สอง สอง สาม นะคะ ของเรานะคะ B ให้วิ่งรูดให้เน้นสามเนาะ ก็เข้าสามนะคะ ของสองตัวล่างเนาะ แล้วก็เข้าตัวเน้นอัดนะคะ ที่ B ให้อัดก็คือสามเนาะ ก็มาสามนะคะ และตัวเด่นเจาะของเรา B ก็เจาะให้สาม สองนะคะ ของเราก็แตกนะคะ สำหรับแนวทางฮานอยปกตินะ ใครที่ตาม B ก็ดีใจด้วยนะ แต่ถ้า B ผิดพลาดประการใดนะคะ B ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะ เพราะสูตรทุกสูตรนะคะ จะมีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อเนาะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยค่ะว่าเข้าหรือเปล่านะคะ แนวทางฮานอย วี ไอ พี ของวันที่ สิบเก้า นะคะ B ให้วิ่งรูด B ให้เน้นศูนย์และให้รองสองนะคะ ผลที่ออกนะ เก้า สอง หนึ่ง ห้า ห้า นะคะ ของเรานะคะก็เข้าวิ่งรูดสองนะคะ สองมาบนเนาะ เข้าวิ่งรูดนะคะ แต่ B เจาะให้ไม่แตกเนาะ B ให้เน้น สอง เก้า แต่มา เก้า สอง หนึ่ง นะคะ ยังไงต้องขออภัยกันด้วยนะ สำหรับวันนี้นะคะ สรุปผลนะ แนวทางฮานอยพิเศษตัววิ่งรูดเจาะของเราหลุดนะคะ แล้วก็แนวทางฮานอยปกติตัววิ่งรูดเจาะของเรานะคะ ก็เข้าตัวอัดนะคะ ก็คือเลขสามเนาะ และ B ฟันให้ สาม สอง นะคะ ก็แตก สาม สอง นะคะ แล้วก็แนวทางฮานอย วี ไอ พี ของเรานะคะ ก็มาที่วิ่งรูดสองนะคะ ก็ตัวเจาะก็ไม่เข้าเนาะ เข้าตัววิ่งรูดนะคะ แล้วก็แนวทางสูตรเลขวินนะคะ ของเรานะคะ เจาะแตกนะคะ แปดสาม เนาะ ใครที่ตามวันนี้ B ก็ดีใจด้วยนะ แต่ถ้าเลขหลุดหรือผิดพลาดประการใดนะคะ B ต้องขออภัยด้วยเนาะ ยังไงเราไปตามกันต่อที่แนวทางของวันที่ ยี่สิบ กันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางสูตรเลขวินของวันที่ ยี่สิบ กันเลยนะคะ แนวทางสูตรเลขวินของวันที่ ยี่สิบ นะคะ B ก็จะวางเลขให้แค่ ห้า ตัวเท่านั้นนะคะ และก็จะเจาะให้เพียง สิบ หาง และก็จะเน้นให้ สี่ หางเท่านั้นเนาะ ตัวที่ B จะให้นะคะ สูตรเลขวินนะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะคะ B จะให้ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า นะคะ และตัวเจาะนะคะ เราก็จะเจาะเรียงตามนี้เลยนะ ก็จะมีนะคะ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สอง สี่ สอง ห้า และ สี่ ห้า นะคะ สูตรเลขวินของเรานะคะก็จะเจาะได้ตามนี้เนาะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะไม่ชอบสูตรเลขวินนะคะ ก็ไปชมสูตรวิ่งรูดตัวเจาะที่บีให้ก็ได้นะคะ บางคนนะคะก็ไปดูตัวเจาะวิ่งรูดที่บีให้เนาะ แล้วก็มาดูตรงสูตรเลขวินตัวเด่นนะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็สูตรเลขวินของเรานะคะ ตัวที่บีจะเน้นให้นะ บีจะเน้นนะคะ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าสอง และสี่สองนะคะ แนวทางสูตรเลขวินนะคะ บีก็จะเน้น หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ห้าสอง และสี่สองนะคะ ก็จะเน้นตามนี้เนาะ ยังไงนะคะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะคะ และพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมใหม่หรือที่ติดตามบีอยู่แล้วนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะสูตรทุกสูตรที่บีวางให้นะคะ ก็เกิดจากการคำนวณแนวทางสถิติแนวทางฮานอยย้อนหลังให้เท่านั้นเนาะ ก็อยากให้พี่ๆทุกคนพิจารณาด้วยนะคะ ยังไงแนวทางฮานอยสูตรเลขวินวันนี้บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีกันนะคะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบ กันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบ กันเลยนะคะ แนวทางฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบ นะคะ บีก็จะให้วิ่งรูดนะ บีจะให้เน้น สาม นะคะ และให้รอง เจ็ด นะ ตัวที่บีจะเน้นเจาะให้นะคะ สามหนึ่ง สามหก สามเก้า และตัวรองเจาะนะคะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดแปด แนวทางฮานอยพิเศษของวันที่ ยี่สิบ นะคะ บีจะเน้น สาม นะคะ บีจะเน้น สามหก และ สามเก้า นะคะ ตัวรองนะคะที่ บีชอบส่วนตัวนะ บีชอบ เจ็ดแปด นะคะ และก็ สาม ตัวนะ บีคำนวณหลักร้อยนะคะ ได้เลข สี่ นะ บีก็จะวางให้ สี่สามหก และก็ สี่สามเก้า นะคะ ยังไงนะคะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีนะ ก็ขอให้มาตามตัวที่บีวางให้เนาะ และก็ขอพี่ๆทุกคนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเด้อ สูตรทุกสูตรนะคะ ก็จะมีเข้าและมีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ยังไงบีก็ขอให้เข้านะคะ ถ้ามานะคะ บีก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ถ้าหลุดบีต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะ ยังไงเราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบ กันเลยจ้า เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบ กันนะคะ แนวทางฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบ นะคะ B จะให้วิ่งรูดนะ B จะให้เด่นหนึ่งนะคะ และให้รองเก้านะคะ ตัวเด่นเจาะนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ตัวรองเจาะนะคะ เก้า สอง เก้า สาม และ เก้า แปด นะคะ แนวทางฮานอยปกติของวันที่ ยี่สิบ นะคะ B จะฟันหนึ่งนะคะ เน้น หนึ่ง สาม และ หนึ่ง ห้า นะคะ ตัวรองเจาะนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะ B ชอบ เก้า แปด นะคะ และก็ สาม ตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยนะคะ ได้เลขเก้าเนาะ B ก็จะให้ เก้า หนึ่ง สาม นะคะ และก็ เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ ยังไงนะคะ B ว่าน่าจะมาตามตัวที่ B วางให้เนาะ B คำนวณสูตรมานะคะ B ก็ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่อยากวางให้เนาะ ทุกสูตรที่ B วางให้นะคะ ก็คำนวณมาเป็นอย่างดีเนาะ แต่ถ้าหลุดต้องขออภัยด้วยนะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเนาะ เราไปตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะจ๊ะ เรามาตามกันต่อที่แนวทางฮานอย วี ไอ พี กันเลยนะคะ แนวทางฮานอย วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบ นะคะ B จะให้วิ่งรูดนะ B จะให้เน้น ห้า นะคะ และให้รอง สอง นะ ตัวเจาะเด่นนะคะ B ก็จะให้ ห้า หก นะคะ ห้า เจ็ด ห้า เก้า ตัวรองเจาะนะคะ สอง สี่ สอง แปด และ สอง เก้า นะคะ แนวทางฮานอย วี ไอ พี ของวันที่ ยี่สิบ B จะเน้น ห้า นะคะ B จะเน้น ห้า เจ็ด นะคะ และก็ ห้า เก้า นะ ตัวรองนะคะที่ B ชอบส่วนตัวนะคะ B ชอบ สอง แปด นะคะ และก็ สาม ตัวนะคะ B คำนวณหลักร้อยนะคะ ได้เลข หก นะ B ก็จะให้ หก ห้า เจ็ด นะคะ และก็ หก ห้า เก้า นะคะ ยังไงนะคะ B ก็ขอให้พี่ๆทุกคนโชคดีเนาะ และก็ขอให้มาตามตัวที่ B วางให้ทุกๆฮานอยเลยนะคะ ยังไงพี่ๆทุกคนก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยเนาะ สูตรทุกสูตรนะคะ มีเข้าและมีหลุดได้ทุกเมื่อนะ ยังไงก็พิจารณากันด้วยเนาะ วันนี้นะคะบีก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามช่อง BBB พารวย channel นะคะ บีก็ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ บีก็ฝากช่อง BBB พารวย channel ของ บีด้วยนะ ฝากพี่ๆทุกคนเลยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่เวลาบีมาลงคลิปใหม่ๆให้เนาะ พี่ๆก็จะได้เห็นอัตโนมัตินะคะ ก็จะไม่ได้พลาดคลิปแนวทางฮานอย แนวทางลาวพัฒนาของบีที่บีลงให้เนาะ วันนี้นะคะบีก็มาคำนวณสูตรแนวทางฮานอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บีก็ขอให้พี่ๆทุกคนรวยๆเด้อ วันนี้นะคะบีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ